สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัด มหาสารคามนะครับพี่น้อง ตามไปชมครับ อันนี้เป็นประตูทางเข้าเลยนะครับ ไปชมบรรยากาศนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ผู้คนเยอะแยะ ครับที่จอดรถกว้างขวาง ตามไปชมครับ วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม
ว่าไม่นะ